นกยูงเขียวเป็นอีกหนึ่งสกินของมิชิโกะที่หลายคนตามหา ซึ่งการที่ได้มาต้องไปลุ้นในตะเกียงวิเศษว่าจะสุ่มได้หรือเปล่า ผมเองก็ไม่มีต้องขอขอบคุณน้องดูดที่ให้ยืมไอดีนี้มาทำการรีวิวนั่นเองฮะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกัน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของสกินที่มีชื่อว่านกยูงเขียวของมิชิโกะหรือว่าเกอิชานั่นเอง สกินนี้เป็นสกินระดับ A หรือระดับสีม่วงไม่มีวางขายในเซิร์ฟเวอร์ global ใครที่อยากได้ต้องลุ้นในตัวตะเกียงวิเศษที่จะมาให้เราสุ่มเป็นครั้งคราวนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเรามาดูในรูปเกมกันหน่อยครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงมาถึงมิชิโกะเหมือนจะเจอกับทางด้านของเอชาเตสหรือว่าแม่มดสาวนั่นเองไล่มาตรงบริเวณ station สองครับแล้วมิชิโกะยังมี Butterfly อยู่ในมืออยู่หนึ่งอัน และตัวนี้วาง Butterfly ไว้ก่อนแล้วพุ่งเข้ามายาวๆแล้วตีไปก่อนหนึ่งทีครับโอ้โหมิมิหรือแม่มดสาวครับบาดเจ็บกันไปก่อนครับตรงนี้เดินเหมือนพยายามขึ้นรถไฟเหาะแล้วมี Butterfly คาอยู่ในมือต้องวางไปก่อนสำหรับมิชิโกะพุ่งแดดที่กันมายาวๆแล้วโดนคำสาปไปหนึ่งทีต้องมาดูว่าจะขึ้นรถไฟได้หรือไม่แล้วเหมือนจะขึ้นไม่ได้ครับมิชิโกะไล่ตามกันมาใหม่แล้วจังหวะนี้โอ้โหโดนคำสาปไปอีกหนึ่งแล้วมีง้างตีเร็วแล้วง้างยาวๆแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหใช้เวลาไปไม่เยอะครับทางด้านของตัวมิชิโกะครับจับฮิวขึ้นมาเก้าอี้จรวดอยู่ไม่ไกลครับแต่ก็ต้องระวังไว้ด้วยเพราะว่าตรงนี้มันมีทางด้านของรถไฟเหาะนั่นเองถ้าเกิดมีการปิดไฟ station สองเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะไหลยาวๆได้เหมือนกันครับและไกลๆตรงนี้เหมือนจะมี Long Holy Key อยู่ต้องวาง Butterfly กันไปก่อนครับแล้วแดนที่กันมาครับเพื่อจะเคลียร์ทางด้านของตัว Butterfly ออกไป มีเครื่องช็อตและเหมือนจะมีคนเข้ามาช่วยไม่ทันหรือเปล่าติดในตันมันยังได้กันอยู่เจอรอยเท้ากันอยู่ครับต้องเคลียร์ Holy Key Long Passage กันไปก่อนครับ มิชิโกะกลับมาตรงนี้น่าจะเป็นทางด้านของตัวพรีเทสหรือเปล่าแล้วฉีกออกไปด้านซ้ายมือ Butterfly ในมือมีอยู่สองอันครับเจอกับตัวนักบวชจริงครับวาง Butterfly กันไปก่อนแล้วจะพุ่งได้หรือเปล่าแล้วจะพุ่งไม่ได้แล้วมีได้มือที่มันสั่นไปหมดเข้ามาใกล้ๆแล้วไม่เก็บงานไปเลยเลยครับโอ้โหแล้วไม่มีทางด้านของตัวไทเทนเนอร์ด้วยจะพยายามมาไล่ทางด้านของนักบวชจริงแต่ก็ไล่ได้ไม่สุดแล้วฮะ จับทางด้านของมิมิแม่มดสาวขึ้นมาก่อนครับแล้วก็เหมือนจะเปลี่ยนเก้าอี้จรวดด้วยครับเอาไปวางที่ station สองครับแล้วตรงนี้ตรง station สองยังไม่มีการปิดไฟฮะ วางกันไปก่อนแล้วใกล้ๆมี composer อยู่ครับนักแต่งเพลงครับวาง Butterfly กันมาตรงนี้ต้องออกจากเครื่องกันไปก่อน โอ้โหแล้วอีกายังบินอยู่ตรง station หนึ่งครับต้องมาดูว่าทางด้านของพีเทจะเข้าต่อเลยหรือเปล่าและเหมือนจะขึ้นรถไฟเหาะโอ้โหแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนแล้วมายาวๆตีกลายเป็น Terror Shock ไปเลยครับโอ้โห แล้ววาง Butterfly ไว้หนึ่งพุ่งกันมายาวๆตีโดนคอมโพเซอร์ไปอีกหนึ่งคนครับมีทางด้านของตัวไทเทเนอร์ครับยังขึ้นทางด้านของตัวรถไฟเหาะไม่ได้ เกอิชาหรือมิชิโกะครับไล่ตามทางด้านของแม่มดสาวกันต่อครับอยู่บริเวณอู้แล้วเหมือนจะโดนทางด้านของเอฟเคิร์ฟขั้นสามกันไปหิวช่วยกันขึ้นมาตรงนี้ยังไงเราขึ้นมาใกล้ๆแล้วตีทิ้งกันไปหูยไปโดนทางด้านของแม่มดสาวมีมีครับติด Terror Shock กันเด็นไปฝั่งตรงข้ามครับ จะมาไล่ทางด้านของตัวนักบุญยิงกันต่อครับวาง Butterfly แล้วพุ่งมายาวๆจังหวะนี้ตีไม่ทันแล้วโอ้โหถ้าเกิดเมื่อสักครู่ตีทันนี่เหมือนจะเป็นโดมิโนไปเลยครับทางด้านของตัว survivor สุดท้ายมิชิโกะครับต้องกลับมาเก็บทางด้านของแม่มดสาวหรือไอชาร์เตอร์กันก่อน แล้วจับฮิวขึ้นมาเก้าอี้จรวด rocket chair อยู่ด้านล่างครับไม่ไกลมากจนเกินไปและนี่จะเป็น phase สุดท้ายแล้วด้วยใช้ทำการเปลี่ยนมาเป็น teleport สำหรับมิชิโกะแล้วตรงนี้เหมือนจะเจอเดอะไมอาอยู่ใกล้ๆวาง Butterfly ไปก่อนแล้ว dash กันเข้ามาครับ เดินไล่ตามกันไปต่อเครื่องได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วมีเครื่องช็อตๆอยู่บริเวณ station หนึ่งเดินไล่มาตรงนี้แล้ววนกันอยู่วาง Butterfly ไว้ก่อนพุ่งเข้ามาแล้วตีสะบัดไปหนึ่งทีครับโอ้โหเจ็บทุกคนเจ็บทุกทางฮะตอนนี้สาม survivor ครับมีอาการบาดเจ็บหนึ่งขั้นทุกคนและตรงนี้จะลงหรือไม่ลงแล้วลงมาแล้ว dash ที่เข้ามาใกล้ๆแล้วตีไปจังหวะนี้ยังไม่โดนไล่ตามกันมาใหม่มีง้างตีเร็วแล้วง้างยาวๆตีเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วเครื่อง Cypher ตอนนี้สั่นหนักมากครับอีกสองเครื่องจับฮิวขึ้นมาก่อนแล้วเครื่อง Cypher อีกหนึ่งเครื่องเสร็จไปที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้นแหละฮะ มิชิโกะฮะจากทางด้านของเดอะไมอาย วางเก้าอี้จรวดตรง station สี่และตรงนี้เครื่องสั่นๆอยู่บริเวณแม่น้ำโฮงโหแล้ว teleport ยัดเข้าไปเจอกับพีเทแล้วตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยอีกหนึ่งคนครับ โอ้โหจังหวะนี้คือช้าไปหน่อยครับทางด้านของตัวพีเทใช้ทางด้านของโซรีพาเจอร์ลอยขึ้นมาแล้ววาง Butterfly แล้วพุ่งโอ้โหแล้วไม่ติดอยู่นิดนึงครับ มันเหมือนจะเป็นทางด้านของเสาไฟครับบังเอาไว้อยู่ แล้วมองด้านขวาไม่มีอีกายังบินกันอยู่ครับ ต้องมาดูว่าใครจะเข้าไปช่วยหรือเปล่าแล้วเดินกลับมาที่ทางด้านของตัวพริเทส โอ้โหแล้วพิเทสมีการเปิด Holy Key ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยต้องมาดูครับว่าการจ่าย Exit Pass รอบนี้มันจะคุ้มหรือเปล่าเข้ามาใกล้ๆวาง Butterfly ไปหนึ่ง Butterfly ไปสองแล้วพุ่งมาจังหวะนี้หงาตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยฮะ โอ้โหร่วงไปอีกหนึ่งครับแล้วตรงนี้มันเหมือนจะมีช็อตๆกันอยู่แล้วจับฮิ้วขึ้นมาก่อนทางด้านของตัวพิเทศจะเอาไปวางเก้าอี้จรวด rocket chair ที่เดอะไมไอนั่งอยู่นะตอนนี้ครับแล้วคอมโพเซอร์ครับเดินมาจะช่วยได้ทันเวลาหรือเปล่าแล้วช่วยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเดินกันยาวๆต้องวางกันไปก่อนครับมีไม้ให้เล่นอยู่สองแผงครับทางด้านของตัว survivor วางทางด้านของ Butterfly ไปหนึ่งแล้ว Butterfly ไปสองแล้วพุ่งเข้ามาจังหวะนี้ตีไปแล้วหุยปลายพัดครับไปโดนทางด้านของเดอะไมไอพอดีครับแล้วจะกลับมาไล่พีทเทกับคอมเพรสเซอร์กันต่อแล้วคอมเพรสเซอร์มองหน้ากันอยู่แต่พุ่งยาวๆจังหวะนี้แล้วตีทิ้งกันไป โอ้โหเรียบร้อยครับจับหิ้วกันขึ้นมาก่อนเก้าอี้จะรวดตัวดีตัวเดิมเหมือนเก้าอี้ดนตรียังไงก็ไม่รู้ฮะจะว่ากันไปเป็นเฟสแรกครับของคอนโพเซอร์ฮะต้องมาดูว่าตัวนักบวชหญิงจะเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่าแต่ว่าเดอะไมอาร์นี่ลุกไม่ทันแน่ๆนะครับจับฮิวขึ้นมาเก้าอี้จรวดอยู่ไม่ไกลแล้วติเดตัสมันยังคงเด้งอยู่ใกล้ๆครับมิชิโกะหันมาด้านขวาไม่เจอรอยเท้าครับ อาจจะต้องวางทางด้านของเดอะไมอาร์ไว้ก่อนครับ เพราะว่าถ้าเกิดวางคนนี้ตายเนี่ยเขาอาจจะลงท่อได้แล้วเหมือนจะมีการเข้ามาช่วยการจับฮิวขึ้นมาแล้ววางเดอะไมอาร์กับส่งเขาเลือหาดก่อนเป็นคนที่สองครับ และช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับวางบัตเตอร์ไฟดักไว้ด้านหน้าแล้วเจอกับคอมโพเซอร์ไล่ตามกันมามีโฮลี่คีต้องตีทิ้งกันไปก่อนแล้วทางด้านของตัวพรีเทสอยู่ใกล้ๆวางบัตเตอร์ไฟไปหนึ่งสลับตัวมิชิโกะมิชิโกะพยายามที่จะ dash hit แต่เหมือนจะมีการมองหน้าหลบมุมกันอยู่แล้วใช้มุมแคบๆตรงนี้แล้วพุ่งเข้ามาแล้วตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของนักบวชหญิงจะลุกไม่ได้แล้วด้วยครับเพราะใช้ Exit Pass ไปแล้วครับ เดินหาทางด้านคอมเพรสเซอร์แล้วเรียบร้อยครับจบเกมกันไปครับสำหรับเกมนี้เก็บสี่ได้อย่างสวยงาม เรามาต่อกันในเกมที่สองครับมีน้องๆหลายคนคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยพี่ดูเกมเดียวเนี่ยมันไม่จุใจเลยดู skin ยังไม่เต็มที่เลยจากคลิปก่อนๆนะผมก็เลยว่าจัดให้เลยสองเกมฮะสำหรับวันนี้ปล่อยทางด้านของตัวบัตเตอร์ไฟและแดนที่กันมาก่อนแล้วมีทางด้านของตีเดตัสได้กันอยู่ต้องมาดูว่าจะเจอกับใครแล้วเมื่อจะเห็นเงาลางๆตรงนี้ฮะน่าจะเป็นคนเฝ้าสุสาน Gravekeeper หรือเปล่าครับรอยเท้ายังคงชัดเจนอยู่ด้านซ้ายมือมิชิโกะเดินตามกันมาก่อน ทางด้านของผีเสื้อรู้บัตเตอร์ไฟครับอยู่ในมืออยู่หนึ่งอันครับแล้วไล่มาใกล้ๆวางบัตเตอร์ไฟแล้วแดทิศยาวๆเข้ามาแล้วตีไปก่อนหนึ่งแผลครับโอ้โหไปหัวทางด้านของขุดดินมากเกินไปหรือเปล่าเดินวนกลับมาต้องเคลียร์ไม้กันไปก่อนครับแล้วทางด้านของตัว Gravekeeper ใช้ทางด้านของตัวนิกคุกเอสเคปบัตเตอร์ไฟตามมาแล้วตีทิ้งปลดล็อก skill ขั้นหนึ่งไปที่เรียบร้อย โอ้โหถือว่าเรียก skill ได้เร็วครับทางด้านของมิชิโกะแล้วเข้ามากันใหม่ตรงนี้ยังวนกันอยู่ที่เดิมครับทางด้านของตัว Gravekeeper เคลียร์ไม้กันไปแล้วจะดียังไงครับทางด้านของตัวแอนดรูแล้ววางบัตเตอร์ไฟไว้หนึ่งพุ่งยาวๆแล้วตีทิ้งกันไปครับเพิ่มเติมกันนิดนึงครับสำหรับเกมนี้ผมไม่ได้เอาง้างตีแล้วเดินเร็วมานะจะให้ทุกคนได้ดูว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนั่นเอง แบบวางเก้าอี้จะรวดกันไปครับทางด้านของตัววอเตอร์ออเดอร์ครับฉายอยู่ที่ทางด้านของพาเชียหรือผู้ป่วยวางบัตเตอร์ไฟกันไปก่อนต้องมาดูว่าใครจะเข้ามาช่วยแล้วตรงนี้เดินวนกลับมาตีเดตัสยังได้กันอยู่ แล้วจะเป็นทางด้านของบาร์เมครับที่อยู่ใกล้ๆครับเดินมาไล่มาบี้กันก่อนให้เขาเข้าเครื่องกันไม่ได้ครับ แล้วตอนนี้ทางด้านของตัวคนเฝ้าสุสานครับก็เลื่อนไปอยู่ที่ประมาณครึ่งเอวแล้วฮะ วางบัตเตอร์ไฟไปอีกหนึ่งแล้วเบื่อจะเป็นทางด้านของตัวผู้ป่วยพยายามจะเข้ามาช่วยแล้วมิชิโกะตีไปก่อนเรียกแผลกันไปครับจังหวะนี้ช่วยกันขึ้นมาไปที่เรียบร้อยแล้ว Gravekeeper คือเป้าหมายหลักแล้วเข้ามาใกล้ๆแล้วตีสวนไปหนึ่งทีแล้วยังไม่โดนแล้วมีบิงอยู่ในมือแล้วบิงเข้ามาแล้วเก็บงานไปเลยครับโอ้โหยังโชคดีที่ยังเก็บบิงเอาไว้สำหรับมิชิโกะแล้วเหมือนจะ dash hit เอาทางด้านของพาเชียนผู้ป่วยกันต่อไล่มาตรงนี้มีแมสมีหน้าต่างให้เล่นระหว่างบัตเตอร์ไฟไปหนึ่งแล้วเข้ามาใกล้ๆแล้วตีไปยังไม่โดนเข้ามาในช็อตที่สองต้องจ่ายใบฮุกออกไปคุกกันออกไปฮะ กลับมาเอาทางด้านของตัว Gravekeeper คนเฝ้าสุสานกันก่อนสำหรับมิชิโกะจับฮิวเข้ามาเก้าอี้ตัวดีตัวเดิมยังคงอยู่ฮะ โอ้โหแล้วใครจะเข้ามาช่วยแล้วตรงนี้เหมือนจะเห็นทางด้านของแบตเตอร์รู้นะคิกเก็ตกันด้วยวาง Butterfly กันไปก่อนแล้วจะต้องเคลียร์ไม้กันมาครับเพื่อจังหวะสุดท้ายที่คนเฝ้าสุสานจะเล่นนั่นเองไล่มาตรงนี้เห็นแวบๆเหมือนจะเป็นทางด้านของแบตเตอร์ฮะนะคิกเก็ตแล้วยังแอบยังหลบกันอยู่แล้วจะใช้คิกเก็ตฮิตแล้วพยายามที่จะหลบกันมาตรงนี้มิชิโกะเดินยาวๆหมุนซ้ายหมุนขวาเข้ามาใกล้ๆแล้วยังไงยังรอ phase กันอยู่แล้วจะเอาเลยหรือเปล่า Butterfly ยังคาอยู่ในมือวางเพิ่มเติมกันไปแล้วตีทิ้งกันไปเลยครับ โอ้โหไม่รอฟงรอ phase อะไรทั้งนั้นแล้วไล่ตามทางด้านของตัว Gravekeeper แล้วง้างตีได้อีกหนึ่งช็อตครับ แล้วต้องไล่ตามกันใหม่ครับเมื่อกี้ยังอยู่ในดินครับเรียกบาดแผลไม่ได้ครับเพียงแค่ขุดขึ้นมาเท่านั้นไล่มายาวๆบาง Butterfly ไปหนึ่งแล้วเครื่อง Cypher หนึ่งสองเครื่องแล้วตีทิ้งกันไปเรียบร้อยครับทางด้านของคนเฝ้าสุสานครับจะกลับคราเป็นคนแรกครับ จับฮิวขึ้นมาแล้วเหมือนทางด้านผู้ป่วยครับจะได้รับการรักษาจากทางด้านของดอบรินด้วยฮะ เก้าอี้จรวดใกล้ๆต้องวางกันไปก่อนแล้วเหมือนจะเปลี่ยนทำกาครับมาเป็น teleport นั่นเองจับวางแล้วบอกเลยว่า bye bye แน่นอนเดินมาไล่บริเวณชั้นสองฮะโดยทางด้านของตัวผู้ป่วยเนี่ยก็ยังมี by hook or by crook แล้วเหมือนจะจ่ายไปตรงนี้ส่วนทางด้านของเกอิชามิชิโกะวาง Butterfly แล้วเข้ามาใกล้ๆแล้วตีทิ้งไปหนึ่งทีโอ้โหมิชิโกะครับบอกเลยว่าพุ่งมาพุ่งกลับไม่โกงแน่นอนนั่นเองและตรงนี้มีไม้ให้เล่นอยู่หนึ่งแผงวาง Butterfly ไว้ก่อนหนึ่งทีพุ่งเข้ามาตีจังหวะแรกยังไม่โดนแล้วจังหวะที่สองเข้ามาเข้ามาแล้วตรงนี้ต้องเคลียร์ไม้กันไปก่อนไล่ตามทางด้านของผู้ป่วยแพเชียกันต่อแล้วยังมี by hook โอ้ by crook แต่สุดท้ายใช้ไม่ได้นะครับ โดนตีทิ้งกันไปครับเครื่อง Cypher เหลือเพียงแค่สองเครื่องเท่านั้นและตรงนี้ teleport กำลังจะมาแล้วด้วยครับ วางเก้าอี้จะรวดกันไปมองหาเครื่องสั่นๆกันก่อนแล้วเหมือนจะอยู่เครื่องกลางแบบแล้ว teleport กันไปเลยเจอกับทางด้านเป็นทางด้านของบาเมด ไล่ตามกันมาต่อบาเมดเดินอ้อมสายสายจังหวะนี้เข้ามาแล้วตียัดไม้กันไปได้อีกหนึ่งแผลโอ้โหอาจจะต้องปล่อยให้เขาช่วยกันไปครับ แล้วไล่ตามมาตรงนี้วาง Butterfly เข้ามาติดหลังตีทิ้งกันไปอีกหนึ่งคนครับ ไล่มันจริงๆครับทางด้านของมิชิโกะหรือว่าเกอิชาครับจับฮิวขึ้นมาผู้ป่วยพาเชียดได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อย วางเก้าอี้จรวดเป็นเฟสแรกครับทางด้านของมิชิโกะ วาง Butterfly ไว้ที่เก้าอี้จรวดไว้หนึ่งครับโอ้โหแล้วมองไปที่ทางด้านของเก้าอี้จรวดที่มีการช่วยกันมาวาง Butterfly กันไปแล้วพุ่งยาวๆครับตรงนี้ตีเดตัสเด้งกันอยู่ โอ้โหจะฮิวกันหรือเปล่าแล้วเหมือนจะฮิวกันเรียบร้อยแล้วด้วยครับ เดินมาเช็คกันนิดนึงครับไม่เจอรอยเท้าแล้วเหมือนตีเดตัสจะหายไปครับอาจจะต้องกลับมาเช็คที่ rocket chair กันก่อนมิชิโกะเหลือบสายตาไปมองหน้าบริเวณโรงแรมแล้วเหมือนจะเจอกับแบตเตอร์วางทางด้านของ Butterfly กันมาเข้ามาใกล้ๆแล้วโดนหวดโอ้โห โดนทิ้งระยะไปนิดหนึ่งครับไล่กันมาอีกหนึ่งทีแล้วใช้แรมแพ็กโดนหวดไปก่อนครับทางด้านของแบตเตอร์เจ็บกันไปอีกหนึ่งรอบครับทางด้านของตัวนักคริกเก็ตมิชิโกะจะวาง Butterfly จังหวะนี้แล้วพุ่งมายาวๆแล้วหูยโดนนักคริกเก็ตครับหวดไปอีกหนึ่งทีมีอาการมึนงง stun อยู่เล็กน้อย และจะวาง Butterfly ไว้ข้างหน้าอีกหนึ่งแล้วพุ่งยาวๆแล้วตีทิ้งกันไปเรียบร้อยเลยฮะและบาเมดเมื่อสักครู่เหมือนจะช่วยไม่ทันเฟสแล้วด้วยฮะ โอ้โหจับหิ้วขึ้นมาครับ เก้าอี้จะรวดอยู่ไม่ไกลครับสองคนกับอีกสองเครื่องต้องมาดูว่า survivor จะเล่นยังไงนะฮะ มิชิโกะจับบาเมส่งกลับเขาเรือหาดเป็นคนที่สองครับเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงบ้านศิลปินครับใช้ Soul Departure ขึ้นมาแล้ววาง Butterfly dash hit มายาวๆครับมองขวาไม่มีมองซ้ายไม่มาแต่ติเดตัสยังเด้งกันอยู่ โอ้โหแล้วเหมือนจะเจอเครื่องสั่นๆแล้วใช้ teleport ครับตรงนี้น่าจะเจอกับผู้ป่วยแล้วเจอกับพระเชี่ยจังหวะนี้ตีจังหวะแรกไม่โดนเดินเข้ามาตีสวนไม้กันไปเลยครับโอ้โหหิวไม้หรือเปล่าครับผู้ป่วยหรือเอ็มมิวครับ จะเรียก stun ฮะแต่สุดท้ายไปโดนแผลไปก่อนครับต้องบอกไว้เลยว่าโคตรไม่คุ้มฮะมิชิโกไล่ตามพาเชียนกันมาต่อมีไม้มีแมทให้เล่นกันอยู่วาง Butterfly ไปหนึ่งแล้วพุ่งเข้าบ้านแล้วตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยเป็นทางด้านผู้ป่วยแพเชียนครับร่วมไปอีกหนึ่งแล้วมองหาเครื่องสั่นๆเหมือนจะไม่เจอด้วยฮะ เคลียร์ทิ้งกันไปก่อนต้องหาอีกคนให้ได้ก่อนไม่เช่นนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสที่เขาจะลงท่อได้เหมือนกันครับ มิชิโกะครับหยุดมองหาเครื่อง Cypher กันหน่อยครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะต้องดูเครื่องสั่นยังไงครับก็แนะนำให้ยืนนิ่งๆนะแล้วพยายามหา object บังสายตาไว้ครับถ้าเกิดมีการถอดรหัสอยู่เครื่องมันจะสั่นแบบเห็นได้ชัดเลยนั่นเองตรงนี้เหมือนจะมีตินตัสเด้งขึ้นมาอยู่นิดหนึ่งเดินมาเช็คแล้วยังมองไม่เจอครับ โอ้โหแล้วกลุ่มนี้เหมือนจะเป็นกลุ่มของเครื่อง Cypher ที่วางกันไว้เลยแล้วตัวผู้ป่วยมีการใช้ Exit Pass ลูกเองขึ้นมาแล้วด้วยครับ มองซ้ายไม่มีแล้วมองขวาเจอแบตเตอร์อยู่ใกล้ๆตรงนี้ Butterfly วางกันไปก่อนช็อตแรกช็อตที่สองวาง Butterfly แล้วพุ่งยาวๆกันมาแบตเตอร์หงามาจังหวะนี้ตีไม่โดนอีกแล้วส่วนเกอิชาตีเข้าไปแล้วหูติดไฟวีเฟกเดินกลับมาอีกหนึ่งรอบแล้วตรงนี้สาม สอง หนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหนักคริกเก็ตครับร่วงไปอีกหนึ่งครับ มิชิโกะต้องเคลียร์ทางด้านของลูกคริกเก็ตกันไปก่อนครับไม่งั้นทางด้านของแบตเตอร์ลุกขึ้นมาอาจจะใช้ item ชิ้นนี้ได้ต่อเหมือนจะเห็นเครื่องสั่นๆอยู่บริเวณหลังโรงหนังครับแล้ว teleport จะใช้ได้ในสาม สอง หนึ่งและ teleport มาจังหวะนี้ต้องเจอแน่นอนแล้วเจอกับผู้ป่วยพาเชียนไล่กันเข้ามาใจแล้วได้กันไปบาง Butterfly dash hit ยาวๆแล้วตีเข้าไปเรียบร้อยครับและนี่คือ skin นกยูงเขียวของมิชิโกะหรือเกอิชาครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยและอยากดูคลิปอะไรต่อไปสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
Look. Hey, why do I know that my time coming up? Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high beams. I know they hiding, but what?